สวัสดีพี่น้อง ผู้ติดตามลาวสามัคคีสู่คู่สู่คน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตาขุนพารวยเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้ผู้เบิ่งทางกลุ่มก็มีเด้อพี่น้องเด้อ ปู่ขุนก็เปิดกลุ่มแล้วพี่น้อง ปู่ขุนหรือว่าตาขุนพารวยก็เปิดกลุ่มแล้ว ให้พี่น้องได้มีเข้ากลุ่ม ไผสิเข้ากลุ่มไผสินั่นก็เข้ามาเบิ่งในกลุ่ม ก็เดี๋ยวหลังสุดท้ายคลิปก็สิมีเบอร์แอดไลน์ มีเบอร์โทรศัพท์ มีเบอร์ไลน์ ที่ไอดีไลน์เขาให้อยู่เด้อพี่น้องเด้อ ก่อนสิพอดีเขียนจบคลิปไปแล้ว พอส่งเป็นแผ่นไปกะ ผู้ลางคนก็เข้าใจก็คือ ขีดเป็นกั้นเป็นกั้นอยู่นะพี่น้อง แต่ละน้อย แต่ว่าปล่อยเข้าไปพร้อมกันเลยหน้าสี่อย่างห้าอย่างสิ กั้นของไผของมันอยู่ดอก ตัวกลมกะ ตัวกลมตัวเด่นกะเบิ่งเอาตามนั้นล่ะพี่น้อง ตัววิ่งตัวสำรองหยังกะอยู่ตามนั้นล่ะพี่น้อง เข้าใจเนาะ ว่าพอปู่ขุม ไอ้ปู่ขุนนี่เปิด <coughs> ไอดีไลน์แล้ว ขอโทษว่าไอดีไลน์แล้ว เปิดใหม่ เปิดไอดีไลน์ให้เบิ่งในกลุ่มเด้อพี่น้องเด้อ เปิดกลุ่ม เข้ากลุ่มฟรี ผู้ใดสิเข้ามากะชวนหมู่ชวนพวกเข้ามานำเด้อพี่น้องเด้อ บอกพี่บอกน้องบอกคนฮู้จักหลายๆ แชร์บอกต่อๆ กันไป เข้ามาในกลุ่มของไอดีไลน์ของปู่ขุนมีหลายอย่างให้เบิ่งพี่น้อง บ่แม่นมีสองสามอย่างนี่พี่น้อง มีหลายอย่างให้เลือกได้ทั้งมื้อทั้งเว็น เพราะว่าของผู้ใดล่ะ ของบ่าวแหลมก็เข้ามาอยู่ในนี้ มีหลายอย่างพี่น้อง มีขี้ยาอิ มีหยังทุกอย่างเลือกเอาเลยพี่น้องเนาะ เข้ามาเบิ่งในกลุ่ม แล้วก็บอกต่อๆ กันไป ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมแชร์บอกหมู่ อย่าลืมกดแชร์ ติดตามกันเด้อพี่น้องเด้อ แชร์บอกหมู่เข้ามาเบิ่งหลายๆ วันนี้ก็เบิ่งของลาวสามัคคีวันที่ 18 ที่ผ่านมาพี่น้อง 18 มิถุนายน 2567 พี่น้อง คันแตกนี่แตกเด้อพี่น้อง เขาวิ่งรูด 7 เด่น 7 รอง 1 มันว่า ก็เขารูดได้ทั้งรูดทั้งจอเลยพี่น้อง เขาแตกจอ 07 ตัวสำรองก็ 27 เขาสองรูดสองเด้งนะพี่น้อง แตกกับจอ แล้วอาเซียน แล้วอาเซียนนี่ แล้วอาเซียนนี่ไว้แม่นว่า แล้วอาเซียนเขาทั้ง 7 ทั้ง 8 แล้วพี่น้อง ลาวอาเซียน ลาวอาเซียนเขา 8 พี่น้อง บ่แม่นเขา 7 เขา 8 ได้ 85 พี่น้อง ลาวสามัคคี ลาวสามัคคี VIP คือเขารูด รูดไปแต่ว่าเข้าตัวเจาะแตกเต็มๆเด้อพี่น้องเด้อ 34 ลาว VIP หลุด ลาวสตาร์ VIP ก็หลุดพี่น้อง เอา มื้อนี้มาเบิ่งต่อของวันที่ 19 เด้อพี่น้องเด้อ สิเป็นตัวใดกับพี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมในกลุ่มในไลน์นั่นก็เข้ามาฟรีพี่น้อง เข้ามาหลังจากเขียนส่งแล้ว เขียนหมดสุลาวแล้วก็สิลงไอดีไลน์ไว้ให้ดอก กับเบอร์โทรเด้อพี่น้องเด้อ เข้ากลุ่มฟรี เข้ากลุ่มฟรี ปู่ขุนตั้งกลุ่มแล้ว มีกลุ่มแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ลาวสามัคคี วันที่ 19 มิถุนายน 2567 จับคู่ 80 70 02 02 วิ่ง วิ่ง 80 80 วิ่ง กลมเด่น 80 รอง 70 02 คู่วิ่งเด่น 8 รอง 0 คู่วิ่งก็สำคัญพี่น้อง บางเที่ยวก็เข้าตัวสำรองได้พี่น้องเด้อ วิ่งอย่าป๋า ทุกตัวนั่นแหละพี่น้อง เบิ่งดีๆ บางเที่ยวก็คือ 43 นี่ เข้าตัวจอ เป็นเข้าตัวจอ ตัวสำรอง 43 แตกตัวจอเลย ว่าแม่นตัววิ่งตัวเด่น ลาวอาเซียน นี่หาลาวพี่น้อง หาลาวอยู่นี่ ในกลุ่มนี่หาลาว ลาวอาเซียน เชิญกันเข้ามากลุ่มหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ เชิญกันมา เชิญกันมา ลาวอาเซียน อาเซียน จับคู่ 82 16 72 วิ่ง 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 82 วิ่ง 82 เนี่ยก็คนกันพี่น้องเอ้ย บุมบั่มบุมบั่ม เนี่ยปูหลายหลายดิพี่น้อง 20 กว่าตัว ถ้าแมวบวกเลขถืกกะ ใส่ค่าปลาทูนี่เด้อ ของแมวดอก สำหรับแมว 28 82 วิ่ง 82 กลม 82 รอง 16 รอง 72 แมวจับลาวพัฒนาอยู่พี่น้อง คู่เด่น คู่วิ่ง เด่น 8 รอง 2 ลาวสามัคคี สามัค มัคคี ลาวสามัคคี จับคู่ 98 98 67 09 วิ่ง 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 98 วิ่ง 98 ตัววิ่งก็คือตัวรูดแล้วพี่น้อง บางเที่ยวก็อาจจะก็สิกอดข้อกันเยอะมากคือกันนะพี่น้องเนาะ รอง 67 รอง 09 คู่วิ่ง เด่น 8 รอง 9 เป็นคู่วิ่ง เป็นคู่กอดข้อกันนำเด้อพี่น้องเด้อ สองตัวนี่ บางเที่ยวออกทั้งบนทั้งล่างพอดีคู่วิ่งนี่ บางเที่ยวก็ตรงเป๊ะเลย ลาว VIP ลาว VIP จับคู่ 61 61 01 12 วิ่ง 61 วิ่ง 61 กลม 61 รอง 01 รอง 12 คู่วิ่งเด่น 6 รอง 1 VIP VIP จับคู่ 28 28 01 01 01 15 15 วิ่ง 28 วิ่ง 28 วิ่ง กลม 28 รอง 01 รอง 15 คู่วิ่งเด่น 8 รอง 2 อ้าว ไผสิเข้ามากลุ่มดีไลน์ เข้ามาเบอร์นี้เด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นเบอร์โทรศัพท์เด้อพี่น้องเด้อ เป็นเบอร์ดีไลน์ ไอดีไลน์ เป็นเบอร์ไอดีไลน์ เอาเขียนให้เต็มหมดทุกอันเนาะพี่น้องเนาะ ไอดีไลน์ หลานชายเขียนให้เบิ่งจังซี่ก็เลยเขียนตามเขา ไอดีไลน์ บัดรุ่นสิเขียนแต่ไอดีซื่อๆดอก ให้พี่น้องก็เข้าใจอยู่ดอกเนาะ บ่เก่งภาษาอังกฤษเด้พี่น้อง ไอดีไลน์ ไอดีไลน์ 093 093 489 89 489 2 48 เอ้า ผิดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ผิดแล้ว ผิดแล้ว อันนี้ผิด เบอร์นี้ผิดพี่น้อง 498 บ่แม่น 489 ผิด เบอร์นี้ผิดพี่น้อง เบอร์นี้ผิด เบอร์นี้ผิด นี่เอามาทางใต้เนาะพี่น้องเนาะ 093 498 ผิดเด้อพี่น้องเด้อ ให้มันผิดเดี๋ยวก่อนก็ผิดอยู่ก็บ่จักดอก 498 98 อันนี้ถืกพี่น้อง ถืกแท้ เบอร์ดีไลน์นี่ 498 2238 2238 นี่ผู้ใดที่เข้ามาในกลุ่ม เข้ากลุ่มกะแอดมา เบอร์นี้พี่น้อง บ่แม่นเบอร์โทรเด้อ เบอร์ไอดีไลน์ ให้เข้าใจ ตามนี้แหละพี่น้อง อยู่ข้างล่างนี่ล่ะพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้โชคดีโชคดีเด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาในกลุ่ม ชวนกันเข้ามาเบิ่งในกลุ่ม มีหลายอย่างพี่น้อง เดี๋ยวเข้ามาจะจังสิฮู้ดอกว่ามีหยังแน่เนาะพี่น้องเนาะ ชวนกันเข้ามาหลายๆ พี่น้องเด้อ มาซอยเชียร์ซอยแชร์กัน มาซอยร่ำรวยร่ำรวยกันพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาแล้วก็โชคหมานโชคหมานร่ำรวยกันทุกคู่ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ เงินนองทองไหล อย่าเจ็บอย่าจนพี่น้อง ให้โชคดีโชคดีกันทุกคู่ทุกคน พ้อกันใหม่สุดต่อไป รอบต่อไปพุ้นละพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดี